6 ปีที่อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าผมไม่ได้พูดวันนี้ผมคงนอนไม่หลับ ผมมาฝากลูกสาวให้คุณครูทุกท่านได้อบรมบ่มเพาะ เมื่อก่อนเป็นนักเรียนที่โนเนมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เกรดไม่ตก ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนบั้งไฟบ้านเรา ท่านผู้ปกครองครับ ทำไมผมตัดสินใจมาเลือกโรงเรียนกัลยาณวัตรทั้งที่โรงเรียนหลายโรงเป็นโรงเรียนที่ดัง ในขอนแก่นเรา ผมมาติดต่องานแล้วก็มาราชการที่นี่บ่อย พบเห็นว่าอยู่ประตูทั้งสองข้าง ลูกของเราจะยกมือไหว้ตลอด ทั้งที่เขาเหล่านั้นไม่ทราบว่าผมเป็นใคร ผมมีความประทับใจตรงนี้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโรงเรียนที่ลูกจะไปต่อในระดับม.1 ยังไงต้องเอาเข้ากัลยาณวัตรให้ได้ จะเข้าด้วยวิธีใดก็ตาม นะครับ ผมก็ทำความฝันของผมจนสำเร็จ นะครับ ลูกก็ได้มาอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสเมื่อ 2,600 ปีที่ผ่านมาบอกว่า อยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นมงคลอย่างยิ่ง วันนี้ผมเอาลูกมาอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งแล้ว นะครับ เขาก็ได้พัฒนาตนเอง นี่คือสิ่งที่ ผมเข้ามาในเรื่องที่สองที่สามนะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังจริงๆ ผมเอาลูกเข้ามา ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเรียนดีถึงขนาดนี้ ผมคาดหวังว่าทำยังไงโรงเรียน ลูกผมเนี่ยจะเป็นคนดีและก็มีคุณธรรม ผมตั้งเท่านั้นนะครับ ทำยังไงเขาจะเป็นคนดีมีคุณธรรม เพราะเด็กปัจจุบันนี่บางทีเดินผ่านเราอาจจะชนเราด้วยซ้ำไป แต่กัลยาณวัตรมีตรงนี้ที่ผมกล้าตัดสินใจ 100% ว่าไม่ไปอีกแล้ว จะปักหลักอยู่ตรงนี้ ในการส่งลูกเข้ามาต่อ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้รับ นอกจากนั้นนะครับ สิ่งตัวชี้วัดหนึ่งที่บอกว่าโรงเรียนพัฒนาจนเกินมาตรฐานที่ผมคิดไว้ หลายครั้งที่ผมมาส่งลูกนะครับ แม้แต่มาประชุมอย่างนี้ ปกติเขามาลงกับผมที่รถก็ได้ นั่งรถเข้ามาแล้วมาลงตรงนี้ ผลปรากฏเขาไปลงหน้าโรงเรียนครับ เขาเดินเข้ามา ทั้งที่ผมก็มาจอดข้างในอยู่แล้ว เขาบอกว่าคุณพ่อผ่านตรงนั้นจะต้องไหว้เจ้าแม่สำอาง และในขณะเดียวกันผมมาส่งตั้งแต่ นะครับ ผมมาส่งลูกตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6 ณ ปัจจุบันนี้ผมมาส่ง จากที่บ้านผมมาตรงนี้ 90 กิโล แต่วันนี้ผมต้องเพิ่มอีก 180 ไปกลับนะครับ ผมมาจากบ้านมาถึงนี้ 45 กิโล เดินทางไปที่ทำงานอีก 45 กิโลเป็น 90 แล้วก็ผมต้องมารับลูกอีกช่วงเย็น นะครับ ตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 ผมจะทำอยู่นี้ประจำแม้ว่าผมจะเหนื่อย แต่ผมไม่ท้อเพื่อลูกนะครับ ตรงนี้ก็ฝากผู้ปกครอง
All I wanna do is find a way back into love.